อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังปันเต สุจิระปารินิพุตังปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ พุทธมามกาติโต สังโฆ อาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธา ในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือมงคลอื่นกล่าว ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา หมั่นสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญสาธุ